นี้ต่อนะครับฝันว่าทำสมาธิกรรมฐานกลางป่านะครับพระอาจารย์แนะนำให้ใช้ในฝันนะครับพระอาจารย์ท่านแนะนำไม่ใช้คำบริกรรมมาอุหมายความว่ายังไงครับมาอุมันก็อันเดียวกันนะะมันเป็นการตัวโยงของพลังงานเฉยๆดินน้ำไฟล้มจักระพัดมั่งพุทโธมั่งเหมือนกันนะ มันเป็นพื้นฐานเฉยๆเ mm. วลาจิตเรานิ่งแล้วก็ไม่มีหรอกตรงนั้นะ่ะมันไม่มีแ mm. ล้วเหมือนเราเขียนกอไก่เรียนกอไก่สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เราจะไปเรียนกอไก่ไม่ได้ mm. เขาพูดก็เขียนไปเลยอย่างนั้นอะ่ะ mm. ต้องตั้งหลักแล้วออาวโอ้เขาฉล้องความสำเร็จกัน เขาดองเล่าใส่หายฮะแล้วก็เลี้ยงกันนะความสําเร็จนะหลวงตาเคยไปนะทุกไห่เห็นนะไปดูความสําเร็จเขาเขาทําสําเร็จแล้วก็เลี้ยงเป็นเป็นพลังงานความสําเร็จนะพลังงานความสําเร็จนะครับ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่าผม,มาอายุยี่สิปีแต่ชอบปฏิบัติมาแต่เด็กอยากทราบว่าอินทรีย์อ่อนหรือไม่ครับถ้าอ่อนขอหลวงตาแนะนําด้วยครับถ้าอ่อนไม่มาปฏิบัติแล้วครับ <c oughs> นอนไปเชี่ยวแล้วยีิบเอ็ดนะครับนั่นแสดงว่าแก่แล้วครับครับข้างในแก่ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาครับวิชาทางจิตมีเยอะ จะรู้ได้อย่างไรครับว่าเป็นเดรัฉานวิชารู้เนี่ยถ้าทําผิดคือเดรัฉานนะผิดศีลธรรมไงครับเสกหนังเข้าท้องคนเนี่ยผิดแน่นอนเสกเนี่ยผิดนะครับหรือทําให้คนอื่นเป็นทุกข์ใช่ไหมครับหลวงตาใช่นะครับผิดแล้วทีนี้ต่อนะครับเพราะเหตุใดครูบาอาจารย์ถึงไม่ค่อยแนะนําให้จับลม ในการทําธรรมาธิก่อนโอ้โหลมมันละเอียดนะฮะมันไม่มีที่จับหลอกลมอะ่ะเราก็ตามตรงจมูกนี่เองใครจะไปตามได้มันละเอียดกรรามฐานที่ละเอียดที่สุดลนะลมอะ่ะถ้าคุณฝึกลมได้คุณควบคุมกรรามฐานทั้งหมดนะได้เลยฮะเรื่องสมาธิทั้งหมดนะท่านไม่ค่อยแนะนําพอมันทํายากมันยาวมันนานท่านให้นิษ ถึงรูปจะเป็นรูปสีเหลืองสีแดงสีอะไรรูปทินพวกน้ําอะไรมองเห็นหรือพุทธรูปหรือรูปพระหรือกรรมพระเนี่ยคือมันมีเรามองเห็นเนี่ยกรรมฐานที่มองเห็นสัมผัสด,ด้วยแต่เรานึกถึงลมเรานึกยังไงอ่ะไม่ออกเรารู้นะลมมันไปไงมาไงแต่เรานึกไม่ออกมันลม เห็นลมพัดนะพัดลมพัดเนะี่ยมันมองไม่เห็นไงมันจับยากจิตไปจับยากถ้าจับลมได้ก็ละเอียดสุดๆแล้วลมมันละเอียดทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามมาว่าอ่านในหนังสือขอหลวงพ่อลุงศีนะครับเรื่องขรัวอีโต้ทำไมท่านถึงดึงอีโต้ขึ้นมาจากน้ำได้ครับฮู้ย สำเร็จด้วยจิตทั้งนั้นแหละเรื่องเด็กๆนะฮะหลวงพ่อถ้าเด็กนะ,พเ,กนะเพราะว่าไอ้เรื่องฝึกเนี่ยถ้าเราฝึกสมาธิเนี่ยเราไปเล่นตรงนั้นได้ฮะพวกน,น,นั้นได้หมดเรื่องใหญ่ท่านบอกมันเป็นเรื่องของกิเลสจันหาอุปทา,านเลยนะที่อยู่ในจิตเราเนี่ยเราสามารถจะดึงออกมาได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยพอวิชาพุทธศาสตร์ในเวลาเขาฝึกกันจริงๆเนี่ย เขาจะเหมือนกัวยยโตเหมือนนั่นนะเขาจะไปไปเล่นกันไงชอบเล่นกันเหมือนกับพวกกันเหมือนกับฤาษีอ๋อยสมัยก่อนนั่นนะอนนะเขาไปเล่นตั้งหลายปีโอ้นานเลยเสียเวลาไปตั้งหลายปีพึ่งมารักษาคนตอนอายุมากนี่เองเขาบอก ผมยังเสียดายเลยมัวแต่ไปเล่นนะ <c oughs> คือมันไม่เป็นประโยชน์ไงคือฝึกแล้วมาเป็นประโยชน์เพราะตอนหลังนี่เขามารักษาโรคค่อยรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองฝึกมาคือมีประโยชน์มากมันก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่กี่ปีก็เปลี่ยนร่างใหม่ซะแล้วอย่างนั้นแหละ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาการที่เราปฏิบัติสวดมนต์ทุกวันแต่ทําไมมีคนคิดร้ายต่อเราแล้วครอบครัวเราเราควรจะทํำยังไงดีคะ <c oughs> พอเราเกิดมาจะพบปัจจุบันนี่เราก็เห็นว่าคนในในโลกปัจจุบันเนี่ยมันทําอะไรกันไว้นะนั่นแหะเราก็เหมือนก่อนเราก็เคยทําเขาไว้นั่นแหละมาปัจจุบันเนี่ยเพราะติดใน ในรูปรถกินเสียงติดในสมบัติติดในความเป็นใหญ่มั่งอะไรนะทั้งโลกเนี่ยแล้วเราก็ลืมไปแล้วก็ไปทํากรรมเกิดมาปัจจุบันเนี่ยไปที่ไหนก็โดนมีหลายคนที่ไปที่ถ้ำโอ้โหลำบากฮะเพราะตัวเองเป็นเป็นจอมยุทธสมัยก่อนชอบเล่นของ เล่นจนมาบุยุคปัจจุบันไปไหนก็มีความรู้สึกว่าคนใส่ของจิตจิตจัดจัดนะไม่มีความสุขเลยไปทั่วประเทศไปให้พระท่านดูท่านก็แก้ยากนะฮะไม่ใช่แกงง่ายๆเพราะเล่นตลอดชีวิตไงพวกเล่นคุณใส่เล่นไรตลอดชีวิตมาปัจจุบันนี่จะต้องนอนกลางกด ก็เราเอาพระหลวงปู Ses ่ไปวางรอบบ้านนะต้องสวดค่อยทุ่เรลาฮะค่อยทุนเรลาค่อยล้างค่อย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 หายไปเพราะเวลาเล่นเนี่ยมันเพลินนะมันเพลินมันเพลินแล้วมันทำให้ติดนะเล่นมากมันติดมันก็หลงทุกคนอะส่วนมากอะ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ท่านรักษาดูแลเนี่ยหลงแล้วจะไม่ไปหลงหลงเพราะนั้นเวลาทำอะไรท่านบอกให้อธิษฐานฐานขอครูบาอาจารย์ท่านขอเทพพรมทั้งหลายพระโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันอนาคตให้ดูแลให้ท่านดูแลให้น้อมถ้าคิดทำไม่ดีขอให้ท่านมาตักเตือนสั่งสอนอะไรเนี่ย โดยการนิริฐานของเราเนี่ยเพราะในการข้างหน้าเรามีโอกาสหลงนะ,ะถ้ายังเป็นว่าตายเกิดอย่าหลงนะ,ะไม่ใช่ไม่หลงหลงทุกคนนะ,ะเหมือนคนในโลกเราเนี่ยบางคนพร้อมทุกอย่างนะแต่ก็หลงไปไม่ใช่เขาไม่มีบุญนะมีฮนะถ้าไม่มีบุญไม่ไปจึงขนาดนาั้นหรอกคนนะแต่ก็หลงไปแั้นเอง เพราะฉะนั้นเราสภาพปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นได้เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ไงเพราะเราต้องเวียนเวียนไหตใจเกิดอยู่ดีๆนะหลวงปู่ท่านสอนให้เป็นหัวหน้าเขาไม่ให้เป็นลูกน้องฝึกเป็นลูกหัวหน้าเขานีเนี่ยเอา้าวนเรื่องจริงนะฝึกจิตนี่นหะพลังงานนี่นหะ คือเป็นหัวหน้าเขาอะในการข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีลูกน้องเยอะๆเนี่ยถ้าเราไม่มีกําลังอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะรู้จักเขาด้วยนะเราฝึกตรงเนี้ยสวดมนต์ไหวพาทุกวันเนี่ยกอนจะตายเราก็พอรู้มากละใช่ไหมเราเกิดในโลกของวิญญาณเราก็เป็นหัวหน้าเขานะฮะสมมติเราขึ้นพรมนี่นะใครอยากมีตําแหน่งข้างล่างเราก็ลงมาได้ เราอยากเป็นพยายมเนี่ยพยายมมีสองตำแหน่งนะฮะอยู่พรมด้วยนะฮะไม่มีกำลังในควบคุมพวกนั้นไม่ได้หรอกไม่ได้อย่างพวกยักษ์หนัวหน้ายักษ์เนี่ยพวกคุดคนทนันเมืองรับแลเมืองนาคพวกเนี้ยถ้าไม่ใช่พรมเนี่ยนะบังคับไม่ได้หรอกไม่มีกำลังมันต้องมีสองตำแหน่งไงอยู่พรมด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยไง เกิดมาเป็นคนแล้วก็มีตาแหน่งนะะพ่อต้อมีกําลังกําลังสมาธิกําลังที่เราฝึกไว้เนี่ยฝึกกําลังนะ,ะนะก็มีกําลังเราก็ไม่เกิดก็ได้นีประโยชน์นะ,ะไม่ใช่ไม่มีบางคนบอกสวดมนต์ไหว้พระไม่มีประโยชน์อะไรไม่ใช่นะ,ะประโยชน์มหาศาลนะ,ะแม้แต่ฝันเรายังฝันไปวัดเลยยังฝันไปฝึกเลย บางคนไม่มีกไม่มีเวลากลางวันนะสมัยก่อนนะอยู่กับท่านนะท่านบอกเอาวงลากลางคืนท่านบอกกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนกระแสที่ลายให้ดีให้ได้ท่านบอกโดยการสวดแล้วหลับพยายามสวดแล้วให้หลับมันก็ตัดการฝันร้ายไปแล้วมันกายเป็นการบันทึกบุญในในความฝันฮเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คดูว่าเดือนเนี่ยเราฝันเนี่ย ฝันลายมีไหมมีมีเกิดขึ้นไหมแสดงว่าถ้าเกิดเนี่ยแสดงว่าหนักเป็นเบาแล้วค่ะเบาคือเป็นหายแล้วถ้าหายแล้วก็ไม่มีนี่คือประโยชน์จริงๆเท่านั้นเมื่อก่อนน้องตาทำงานอยู่ก็ใช้เวลากลางคืนนะกลางคืนนอนแล้วก็ สวดจนหลับนะเดี๋ยวนี้ไปนอนที่ไหนก็ตัวที่นั่นนะหลับบางทีเพียเพียามากๆกลางวันเราสวดแป๊บแลหลับนะหลับแป๊บหนึ่งคล้ายๆเราหลับอยู่ในพลังงานในอนุสติในใจสนากรมหรือจกกักรพัดเนี่ยมันจะมีกำลังเราพักอยู่ตรงนั้นไงพักในพลังงานถ้าเรานิ่งเนี่ยมันยิ่งมีกำลังมาก แล้มีกำลังมาสารนะมีกำลังคำว่ากำลังคือกำลังใจไนงะไปไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้สามารถจะแยกได้เสียงนะคุยกันวุ้งวุ้งวว่งวิ่งเนี่ยสามารถจะแยกได้นะฮะคนเราเนี่ยมีความสามารถมากนะไม่ใช่ไม่ไม่มีทําอินเทอร์เน็ตยังได้เลยะฮะเกิดจากคนทำนั่นนะ เพราะฉะนั้นเราฝึกเนี่ยเราสามารถจะแยกเสียงได้ทั้งนั้นนะทำไมจะแยกไม่ได้ใช่ไหมเออแยกได้แยกจนกระทั่งว่าเราสามารถจะไม่ให้ใครมองเราเห็นได้มองไม่เห็นเราก็ได้ถ้าเราทําได้ถ้าเราฝึกอ่ะคือเหมือนโลกวิญญาณเนี่ยเราตายไปไม,มีกําลังแล้ว คนได้แย่เนี่ยไม่ไม่สามารถให้มองเห็นเราได้ให้เห็นคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้อย่างนั้นนะ่ะคือกำลังถึงว่ายัางเสียดายว่าน่าจะฝึกคนทั่วประเทศนะนะพูดถึงถ้าฝึกได้เนะี่ยกำลังมากนะเมืองไทยเนี่ยซึ่งทรัพยากรของโพธิสัตว์นะ หรือพลังงานในเมืองไทยเนี่ยมีมากมากจริงๆเยอะไปหมดเลยพุทธเจ้าทั้งสี่องค์พลงางงานมีเป็นนับไม่ไหวฮไม่ไปไหนพลังงานอยู่สิ่งที่มนุษย์ทำดีก็คือมาพลังงานมาทำไม่ดีไม่มาเหมือนเราคิดดีเนี่ยสิ่งที่ดีก็มาถ้าเราคิดไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็ามาถ้าเราไม่คิดละ่ะมีคนถามลวงตาบอกแก้กรรมได้ไหมบอกได้ถ้าคุณไม่คิดมันไม่มารับรองรับรองรับประกันเลยมันไม่มาแน่ๆถ้าคุณไม่คิดทำยังไงให้คุณไม่คิดอ่ะทำยังไงละ่ะเออ พัคิดเมื่อไหร่มันมาเมื่อนั้นมาเป็นยาวเลยฮะเคยอธิบายเมื่อหลายปีก่นะผัวเมียสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมันก็มาทึกทุกวันนั่นนหะใช่ไหมพอด่ากันมันมาแป๊บเดียวนะไหลเลยถ้าอยู่ปกติธรรมดาครับไม่มายังไงก็ไม่มาถ้าพูดถึงความดีด้วยกันเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหะพอโกรธเมื่อไหร่ก็โอ้โหมาเป็นยาวเลย ลืมไปแล้วเมื่อสิบปียังมาเลยเนี่ยเราฝึกให้ลืมโดยการภาวนาโดยทำใจให้นิ่งๆทำยังไงก็ได้ให้มันสบายๆมันก็แยกได้แล้วใช่ไหมเออมันไม่ยากอะไรเนี่ยไอ้ที่ยากคือเราไม่ทำแก่นันเองเราไม่ทำมัวแต่ไปบันทึกทีวีมวีดีอะไรทุกวันเลย ตื่นช้ามาไม่ส่วนหรอกคําละรีโมทฟับเอาแล้วบันทึกละเรื่องราวมันเกินไปจะบอกเกินนห่เอาพอดีไม่ใช่ไม่ดูนะดูแต่อย่าเกินไปอายุสั้นเพราะไปดูแล้วมันก็เกิดกอาการอาการยิงไปตาม <laughs> ไปตามพลังงาน แล้วก็ติดมางคนลุงตาเห็นนะคนแก่นะอายุห้าหกสิบเนี่ยดูหนังทั้งคืนฮนะเป็นปึกๆเลยโอ้โหทั้งมาพอนานมัจะได้ขนาดไหนเนี่ยอ <c oughs> าศาลเลยไม่ <c oughs> มีอะไรทาในเว็บถามมาว่า หลวงตาครับผมทํางานธนาคารตอนนับธาบาัตรผมนึกถึงภาพหลวงปู่ซ้อนไปในเงินนับอย่างนี้เป็นการฝึกกรรมฐานได้หรือไม่ครับโูกทำอะไรก็ได้นึกถึงท่านนั่นทีนี้ต่อนะครับผมทำตามที่หลวงตาบอกคือสวดจนหลับแรกๆฝันดีฝันไปทำบุญฝันเจอพระสงฆ์ดังๆบ้าง แต่ทำไมช่วงอาทิตย์นี้สวดจนหลับแต่ฝันไปแบบไม่มีสาระมั่วไปหมดแบบนี้จิตผมพุ่งสั้นหรือเปล่าครับโอ้มันบางครั้งเนี่ยมันก็ไปเที่ยวมั่งนะฮะความเพิดเพลินมันเคยมีในอดีตเหมือนกันฮะอย่าลืมความฝันนีก็เหมือนสภาพปัจจุบันเราเนี่ยฮะบางคนถ้าเข่งมากเนี่ยมันก็เบิร์มเหกัน จอมากอะไรพวกเนี้ยมันไปไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยนมามันไปไม่นานหรอกมันไปหาความเพลิดเพลินไม่นานเนี่ยก็เปลี่ยนมาทีนี้ต่อนะครับเขาถามว่า การที่เราจะหลีกหนีจากความวุ่นวายหรือไม่เป็นบันทึกในสิ่งไม่ดีที่เขาพูดกันในหมู่คณะในกลุ่มแต่เรานั่งอยู่ด้วยมันหะมันเดินหนีไม่ได้เราควรวางอารมณ์อย่างไรดีครับหลวงตางเคยทําลักษณะนี้เหมือนกันโดยการสวดนึกถึงหลวงปู่แล้วก็สวดแล้วก็สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอนานหลายวันหลายเดือนปีนะเราฟังเขานะฟังได้ฮนะ เราจะรู้ว่ามันพูดจริงหรือไม่จริงรู้มีความรู้สึกว่าอน,นี้พูดไม่จริงนี่มันเกิดปัญญาแล้วมันเป็นปัญญาโดยอัตโนมัติอ่ะอันนี้พูดจริงนะเนี่ยเออจริงอันนี้พูดไม่จริงอันนี้พูดโกหกอันนี้จะต้องบาปแล้วนะมันอยู่ในวังวนของพวกนี้แล้วมันจะไปไงมันจะไม่ลำคานละมันจะนั่งฟังเขานะ่ะแต่ว่าฟังฟังโดยคิด เฉยๆนะฟังคิดคิดแยกเรื่องบุมเรื่องบาประหว่างที่เขาคุยกันนะเข้าใจไหมคนถามมันจะไม่นำคาญแต่มันจะคิดแทนมันคิดแทนแม้แต่ดูทีวีมันก็คิดนะฮะมันคิดนะะคนในทีวีพูดผิดหรือเปล่าเนี่ยพูดถูกไหมเนี่ย เนี่ยประโยชน์มากนะฮะหลอกเราไม่ได้วนะ่าโดยเด็ดขาดเลยหลอกไม่ได้ยังไงก็หลอกไม่ได้แต่เราไม่ให้หลอกกันเองโดย่เราไม่พูดกันเองอยู่ในสังคมเนี่ยพูดไม่ได้บางอย่างพูดไม่ได้นะบางอย่างก็พูดได้บางอย่างพูดไม่ได้คือเอาตัวรอดอย่างทุกวันนี้เราส่วนเนี่ยเราก็เอาตัวรอดใน ครอบครัวเราญาติเราแค่นั้นนะเวลามีปัญหาอะไรนะเราก็ปลอดภัยฮะบ้านเราเอาปลอดภัยถามว่าเทพพรมที่ดูแลเราเนี่ยเขาจะเขาจะดูไหมดูนะเทียงแต่เราทรงอารมณ์ดีๆเนี่ยอย่าว่าจะวิญญาณเลยแม้แต่เด็กคนมันจะอยู่ใกล้เราเพราะกระแสกระแสบุญ แสบุญที่เราภาวนาในใจเนี่ยมันออกมามันเป็นพลังงานเพราะนั้นเราไปไหนเนี่ยมันจะมีโลกของโอปาติกะมากกว่าโลกของคนมันไม่เป็นอันตรายเพราะเราสวดไปเรื่อยๆเงเราแผ่ไปเรื่อยๆเพราะนั้นภพภูมิบริเวณที่เราอยู่เขาจะให้เราเป็นอันตรายไหมไม่นะฮะไม่โดยเด็ดขาดนะฮะ ปลอดภัยทั้งเชื้อโรคด้วยนะฮะสิ่งที่เราไปกินด้วยนะสิ่งที่เราเดินไปนะสิ่งไหนที่มันไม่นั่นนะเราจะมีความรู้สึกจะไม่ไปมันไม่รับพลังงานไม่รับคือจิตมันไม่รับมันยังไม่ไปนี่คือประโยชน์นะประโยชน์มากอยากให้คนไทยทั้งหมดนะ หันมาพากันสวดมนต์เหมือน,นโบราณนะเหมือน,นโบราณปู่ย่าตาทวดเราก็ยทำเมื่อก่อนนะ่หันเข้ามาไม่ต้องถึงกับเข่งมากหรอกไอแค่สวดมนต์ก่อนนอนตื่นนอนนี่ก็โอเคแล้วนะทีนี้คำถามต่อไปนะครับหลวงตาเขาถามว่าคนเรานะครับ ถามว่าทำไมต้องเกิดมาใช้กรรมมีหรือไม่ที่คนเกิดมาแล้วสวยแต่กรรมดีมไม่ได้สวย,ยกรรมเลวเลยมีเยอะเยอะมากนะฮะกรรมดีก็เยอะกรรมไม่ดีก็เยอะคนสวยกรรมดีอ่ะบางคนนะสวยทั้งชาตินะฮะสังเกตด้วบางคน <c oughs> สเสวยกรรมไม่ดีเนะี่ยทั้งชาติเหมือนกันนะถามว่าพวกที่เวียนไ้ตายเกิดเนะี่ยอย่างเราเราท่านๆนเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่เหมือนนะเหมือนเราเคยรวยมาแล้วฮนะในอดีตเนะี่ยผู้ท้าเจ้าทั้งสี่องค์เราไม่รวยในหะ้ไม่รู้ไปดีใช่ไหมเออเราก็จนมาแล้ว <laughs> เราเกิดมาทุกสภาพมันแล่ะอืม ถามว่าถ้าเราเกิดมารวยตอนนี้เราจะเข้าวัดไหมล่ะไม่ใช่ไหมดีแล้วมันอ๋ออาจจะเป็นได้ถ้าถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างาอาจจะลืมได้เพราะว่าโลกปัจจุบันในวัตถุมันเราจะไปกินกาแฟแถวญี่ปุ่นเนี่ย เราไปไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปกินได้แล้วนะใช่ไหมโอ้โหลืมเลยเลยไม่เข้าวัดเลยดีเราเกิดมางี้ดี <c oughs> คนไม่เคยฝึกมาไม่เข้าวัดรับรองครับไม่ทำหรอก เคยถามท่านนะเมื่อก่อนไปอยู่กับท่านไปหลายๆายคนนะสิบยี่สิบคนเนะี่ยก็นั่งถามนู้นถามนี่ท่านยังคนถามว่าผมอะเกิดมาก็นานแล้วเมื่อไหรผมจะไปสักทีเองก็ทำอย่างนี้ตลอดนะทำมั่งไม่ทำมั่งแบบเนี้ยท่านบอกแต่ที่เองนั่งอยู่เนี้ยที่เองทำจริงๆเองไปได้หมดนะท่านบอก ไม่เกิดได้หมดนะอยู่ที่เราเพราะคนที่ใยเรื่องธรรมะในพวกนี้ไม่เกิดนะฮะถ้าทำไม่เกิดทำจริงๆไม่เกิดทำทุกวันอย่างเนี้จนกว่าจะแก่นั่นนะท่านว่าบางครั้งตอนแก่ก็ตัดไปแล้วท่านบอกเบื่อมันก็ตัดไปเพราะมีกำลังมีกำลังกดูสัง นะครับส่วนคําถามปิดท้ายนะครับที่บ้านไม่มีพระหลวงปู่ดูหลวงตาแต่มีพระพุทธรูปสามารถนึกถึงหลวงปู่แล้วครอบให้เป็นพระหรือมีพลังงานหลวงปู่แล้วพระจะััรพรดเข้ามาเหมือนกับพระที่หลวงปู่หลวงตาสร้างหรือไม่ครับได้ะเราเป็นตัวสื่ออยู่แล้วนึกถึงท่านกับน,นึกถึงพระเราตรงกลาง ทำได้อย่างนั้นแสดงว่านะครน้องที่ถามมาบอกอย่างนี้มั่นใจได้เลยใช่หรือไม่ครับโอ้ยอย่าสงสัยเลยนะอย่าสงสัย <laughs> ขนาดนนเรามองนึกถึงคนรักเรายังมีอาการเลย <laughs> บ,บูบๆึบวาบวาบเลยใช่ไหม <laughs> ือพลังงานมาที่เราไงมันก็ไปที่เรามองได้ไม่มีปัญหา